ทาพนางห้ามบดงเขาสบายองคุบสบายดีทุกคนเมื่อนี้ตอนนี้เขาอยู่ที่คาถาโทนใครเคยมาคอมเมนต์มาเราทุกคนว่าใครเคยมาอยู่นี่ตอนใดเวลาใดมื่อใดเดือนใดปีใดนะทุกคนแต่ว่ารัตนะปีนี้ห้องกมาสองเสือแล้วนะและคนคือเจ้าขุนตานะเพราะว่ายูทูบเบอร์สวรภาระเขตยนไลน์พี่น้องที่มารีวิวคาถาโทนขุนกระซังนะพี่น้องแต่ว่าสำรับยังไม่ได้มาถ่ายนสำรับที่วาถ่ายพี่น้องเบิร์นนะพ่าเมื่อนี้มาไลน์พี่น้องเต็มรถกระบะ มากบแบบรดรดอันรถเดือดจางคาราเมลดเข้ามานะจักแมนผูใดยนี่ยืนนี่ทำทำแทบป้อไปเซนแบบอยากคิดแบบเขาเซนดาวอ่างนะพี่น้องดาวไล่แบบจะอ่อยงามงามพี่น้องไปนีแปรงามไปพิเศษมาเพ็นน้องญาติถ่ายเป็นอแปร์นะะทำานพิจะเข้าบ่ายนงพี่น้องกับูหรักเซบะที้กันพี่น้อง แต่ว่า้ามื่อนี่ยบริบาลผัวแก่ไปแล้วเนาะถ้าอยากกันได้ยังสมบุกยังแก่หายสมวังยังกำมะบาอะไรเนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องสมวังนี่กอะอืมเขาก็จะสมหวังไปแลนะพอถ้ายังนะสาวเป็นมากผนก็แบบมาบ้ามาแกะแกะแล้วก็บ้าบาอะไรแกะแก่อะไรก็บ้าช้าวมาเนี่ยมานั่งบึงพูบ่าวมานั่งบึงพูบ่าว เดาไปหลังบางคนอย่างอะไรเนาะคนเ็นพุทธเราละกันบะบะไปหยอกไปหยอกไปยออือเดี๋ยวสาวๆจะอธิษฐานยังเนาะแต่ว่าเขาบอก็บอกบอกเราค่ะอธิษฐานบรดังของไงอะของน่อยทางหลังคุณบะเัลูก้องอนี่ร้อยตัวนี้มาดูตังนี่ตัวนี้ตังตัวนี้นะลูกของดังลูกเงี้ มันดังขอพระลูกของดังมันมีบุญนะพี่นอ้องวันที่ารลอยอาศัยอธิษฐานไปว่าคือทำเป็นหลักมันผิดอีกแปลงก็จะว่าหมายดูไปเลยล่ะดูไปเลยก่อนอีร้อยสิลูกของดังอ่ะใส่สีเดียวกับของจะได้ลูกดัง, <laughs> งท,ที่น้อ,นองซอฟตป้ต้องใส่อธิษฐานเลาโศกก่อนใหญ่คนสิลูกของคมันดังคนที่ชมอันเชียงของมันสิดังแต่ว่าสมาธิ่มีล่ ห่านสดบางเราดันคือะไรก็มองมงบคืนวันอาทิตย่้าบุกคืนงเล้ง่เราไม่ด้ปล่อยใจหอนได้ยินไ่อยหลุดเยรีว เดาอาทิดาไปยังอันเชิมาก้มหลับบางทีก็สิแบบแอบมักต้นพต้นให้ยังก็มาไปนี่ก็เลยบุกับอ๋น้องค้าว่อจะทหมือนอาทิาวใจเย็นใจเย็นค่อยก็บบอยคอยเกินแบบมือห้อน่ะเห็ดเห็ดแต่มันนักมัดแต่ว่าบอยใจห่อนเดเดมันบอกมันกระสีดังเลยนี่ื ่อองยลสาบอกว่าคันนี้พอสื่อรถหายเลยจะไปยกล้อมันก็เลยบดดังพอหายดิไปลังอ่ะดิเด้ยล้งแล้

เช้าดังเงียบหาะเชียงของกับเมืองยอดวิวนะพี่น้องมีสินน้ลท้าก็ลุันอวเขาเปเขาคายได้ผู้บ่าวเถาให้เรีวดอกไม้เถ้าคายแด้ผู้บ่าวนุ่มดอกไม้นุ่มงานเหลกกรตุ้นเถาผู้เฮ็ดดอกไม้แล้วเนียบิงหาเหลกกรตเถาหลัดน้าโบได้ยอาเถาอาหนุ่มพี่น้องเอาแบบพอดีไว้กลางคนนะเน่ยประมาณสามิบ ไปมาซื้อหยังนี่ <laughs> <laughs> มาจนเขาจืดอหรอนะฮะเข้าไปจืดเหรอหามาใหม่เลยยังนะแคันเยี่ยมมากคิว่าแี่วันหายซื่อมากระบกไปผาพ่นยนกรุงเทพมาเมามากระบกอันนี้เขเจ้าพี่มัมาเทด็มาเคงสองพันมนุษย์ปะสามมหาไอสามมหแปเอามาเค้งไหเด้อไปขึ้นมาในน้องไอ้แท้ในทางในมันอนเทด้นั่ง้ น่หน่อยแล้วมันแตะไปมันง่ายคันมันเป็นสามไมันสีหน่อยปะซีก็ได้ละหาพันเน่ะอ๋บกินติมักเข่งมะขามกนฮะกนลูกซดิตลูกซดเอาัได้กซทอดไปให้มันทอดกันไปทไเดี๋ยวเอเมนต์ใหม่เออีลายดิ แหมเลงก่ได้นะกินฮาเดียวบมียามมเลงมาแต่ยามเส็มีนะมีเดปิดางเทมาุ่มเดขียนหน่อยยนะค่ัว่มเขียนพันบอมันมีขีอยู่เขียนบรไดบมีขีเนาะเขียนบรไดบูมีขีมันก็มเี่อนเขีน่อันนี้ยสมน้ค ก็ได้ไปชมายกสวมหลังคมเนี่ยไปแกงเพียงไปเขียนไปเขียนหน่อยนะคมบอกเดี๋ยวแปมเ่งเด้อขายตบตบ้คมเขียนโซแม่เนี่เนาะใส่เขียนิบพันได้เอามาิบหาได้เขียนโม่ชิพันขีดรายเตยบด้วยเนี่ยไปโกินเ เขาอยากว่าของฝากคยังเขียดไรจะเขียดไปเนาะกูนะกูนมะมันยังบมดเลยเหลนอมันเพิ่มมืคือมันยังนามันดามันมีเพิมได่งน่ายยมันยังกระตุ้นพดงกระก็บกนะเอาไปเห็นยังคือหลายแด่เอาไปขาเอาไปขาหม มีงน้รตามน้าตตัวไหนเด่นตัวผูบัดบอกตัวแม่ตัวบนกันตัวผูกับมีดตัวแม่กับมีดบนกันวันนี้แม่คลายให้เด็กหน่อยเขาเรียนน้ำเอออ้มดือกสามสิบอะไร่ะเสามสิบหร่าไรนะชิ้ห้าพันวกชิบังนบาทด้เงินมันมีดีกหมดนน่าจะสลัเราจะจิ้มมาดูแล้เนาะ นั่นแหละทุกคนปดงมาเราก็แหวนหัวมันอยู่แคมทางเยังเพิ่งเราไปขึ้นไปบิ่งจะเสื่อกป่ะบิ่งปะเพิ่งเพิ่งไปขึ้นไปเสือกปุ๊บเราจะมีเงินไปตั้งไหนก็มีเงิเมื่อหนันตันนี้แหละก็จับเลยเดี๋ยวทุกคนกับปูแดงสิเราไปพูดเมื่อนันนะโตมันงามทางในมันจะมีไข่แต่เป็นตัวแม่แต่ว่ามันจะบุมีนละมันแต่ปูตัวนี้มันจะเป็นเมือกขาว โอ้เขียดลายโลเทไดบอเขียดโลหนึ่งร้อยสี่สบบาทเมนบอกร้อยส่สิบบาทเขียนโมได้เลยส่วนในเกี่ยวก็เขียนเสียดได้มั้ง้มูาโลกติาีเอาจิแปลมาขอโลสี่สิบโลละร้อยสี่สิบบาทปลาธรรมชาติได้นี่เเบสน มันสิบมมีแต่เบ็ดเต็มห้องบอกอ้าวเมื่อกันเบ็ดอันหนึ่งเจอกับวะแต่ก็ทั่วเอาเขนได้เอมอายุนึ่นะถ้ามันแกงตายม่าอบอลนึงนันชื่อบรรถเขาบอกเอาไปในรถนะหาอาอยในรถไม่มันตายโดนรถเตาพันมันแพงรถยูสิบแปดเป็นย่ไปกากนะุื่อถ้าสื่อแล้วค0 0ล0สิบพันกิบแล้วเดี๋ยวนี้ยมันมันคือแพงหรอมันหายางบอกมเนันี้ยมันเต็มคู่มันก็แพมัน เนี่ยมันแซงจะบม่เคยคุ้นจะเผื่อนจะเคขื่อนเป็นอะไรจะกินมันปิ่งไปตู้หอันนึงเนาะกล้องอะไรบอสหาแล้วแซบจุปิ่งอ่ะน้ำมันต้นอันนี้สิเป็นมันต้นเนาะปิ่งอ่ะมันจะมีสีแบบกรุ๊กๆมันแบบมันนุ่มในปากน้ามันแนี้ราบักกินน้ำมันมันเป็นมันต้นหรอมันเป็นมันแบบมาเาไหร่ไา่ค่มันจะเกาะพลังมันทสมพลังบอสตัวมันต่างหากเลยนะมันต้นกับต่างหากเนาะ แสแว่ามันแก้วมาหาหน้าที่บอกเออภาษาไทยกันมันหาหน้าที่ีได้ต้นสนหัวเป็นยังตื้นหานาที่หน้าที่กันใหญ่แล้วลมสมก็ขอบบ่เมลงนี่เหอันได้ยได้อไหมะขามจุกยาซิมาซิมขามทุกคน้าซิมจะเกลียมันสือซอยครับราชีมกลียอนมันหมาของเีเออราทิ รุ่ละสามิสองร่นห้าชิหยอดคืเ้าวอนกะน้อง่เาเอารุนเลยค่ะแต่ทุกคนมาคามีบ้านมีอยอ่แต่เป็นแบบคมสมเาเรยนสืททำานไปบ่ายเขากินยำแบบบุกเี้ต์กินถ้าวกัประหยัดเงินไต้มตนะพอเอาบ่ยมาคาากินกับเขาานันเลอ้นห้อก็ชือเป็นบเ่ตีมาเพิ่มำใกล้กันคนเราเ้าายได้ก่อนนี่เขามาสือเนาะแต่เขาเมื่อป้าเขาแลในใแมงดาบ เอาบ่ะตัใมคะสามตัวีนึงดาเอาตัวแล้วจิ๋วอะตัวหูสะเอาสามตัวเลยตอนเราเมื่ออะไรไปีลอันยังใส่แพยังใส่เปิดซีไหวายกันกระแพงหลดเองนัคือวายก็แปกเพราะวายก็แตกดนสลายก็แปกผุดเลขุดเลขเนาะัดอาทิตย์ น้องวัวโลอะไรบอสนโลละเสนแมนน้องวัวบอสเงินบาทเ่เงินบาทเท่อ่ะสามร้อยแปดสิบเมนบอสสาสามร้อนาน่องควายบอมนน่องวัวควายบควายผัอ้น้องาสะก็นวดปะบอสบอส ได้ราคากันอกหากากินผักหนอกมันจำในปาขอกับาซื้อซอยเนาะบักขอกอะว่าหาบักงามเนเมื่อนะฮะอุดนหลานจ้าเขาก็เลยไปจืดน้ำฝนอู่้โอ้้่นี่ฮานี่จืดแต่ว่าเจ้าบ่จืดฮาดอกนีฮะชส่วงทีอกครับอะไนะจะเส่องทีอกครับอยากกินติดอาวมี่เอวนบอกตะกี้เขามาสืดแล้วจ้าคูไดดอกหานนนีเอาเป็นว่าหาสิอบ่อนนีแล้ว เอาเอาไว้เอาไว้แจ้คล้ายผู้อื่นซะเฮาเดี๋ยวผู้อื่นมาเราจูบได้สิแม่ไปแล้วพี่น้องไ่ข่าวอาเป็นกูฮาอีกจูไปข่าวว่าไงไม่มาซื้ออื่นที่ช่วงแม่ในช่องูดชิมหานั้นแมู่ดชิมพัทช่องขู่ชิมหาบ้านมเนสื่อข้าแม่ในถุงชิมหาพันขึเอาไปลายเอาไปปล่อยแม่เน้กระบะแม่ยังไ่ได้เงินปกี่ลูกมันแม่ชิมหายร้อยบอเนเอามาแข่งเลนะ แม่มาแข่กับเจ้านึ่งแม่จะมาอไร้เงอนกีดให้แม่นสิหาพันหาก็อจได้ด้ยมึงไหนมือเต่ก็จะนี้มาขายเกลีงอะเนาะแม่จะมีลูกไส้อยู่ไหมมีลูกไส้อยู่วันนี้เอาโตอยู่ก็ท่านเดวบอกกเอากันอะไรยัน่าเเทียงกับกบหยาอยู่แม่วาี่กับนีเอาลวเอาลอะลรเอาเอาล สิพันธะมาแม่ร้อยย่ไดยคือขู่เหะแม่ร้ยว่าเด้อที่หาดู้่ให้แม่งในพวกองยาบแบบ่ายพวกแม่สิาน่ะป่าแม่ยย่าเมีย่าบอกเป็นเนาะลูกชายก็บอกเป็นคือกันนั่นแหละ ไม่หายพรในแมไหพยพรมาดุกอบใจ่มเด้อหันหลังไม่รว้อห้างกัมีกวางเงี้ยฟางถือได้สาตเมื่อมเลงวอหาพรใหม่เหลือคูบาเออเหลือคููบอเออเหลือบอานะเออหายใจสุขจมานถงเด้อเมื่อมเลงจะมีมะลิมาเลยกูอบะเม่อแไในปีหนาที่ิ้วคือไปป้าละรถตันไปแม่ไปรถมันใจแหละคนมาเอาไปป้าละน่ะ นี guru, noi, pi, ai, ่แหละทุกคนไปใส่คนกับจืดนะฮะแบบทำกลมหัวจางเกาขาวไหวนาะแต่ว่าชิบวะาอยังแบบสากให้เขาด่านะแต่ว่าหัวหัวหมวนนะพี่น้อเป็นชีสั้นไม่ขีดดิตั้มโบบอกม่วหัวหมวนกับเบอร์คนเบอร์กับแบบเบอร์ใดหัวนะพี่น้องเขาต้องบอกแบบตลกแข่งห้าหยอกกันยังแบบนี้จะตื้อซาเนาะมูได้เบิ่งเกิงกับชิบว่าเราเป็นคนอะไรนาะพี่น้องแต่คนแบบนี้แหละจริงใจเนาะพี่น้องไปเพื่อนเราเมื่อปบ่มจะซื่อนะใช่ค่ะห่อเพื่อนเราทุกคนไปวารถนะ เวแบ้กอไ้งกดอได้ยังไงแม่ว่าเวลายางยเี้อะไรย่างนีโเขียยพักดังคมได้ขี่สมดังคมเราไ่ได้ซื้อองดังคมาซเล่นธรรมเเล่นทันเล่นนี่เราไ่ได้เอามาแลก็ไม่งเแม่แม่งเขียต้องมันตายแล้วกระติกตองขนะายแล้วเาลงมาลงมาลงมาเจมี่ด้วยนะมารถ

โบมือแรงมานอนเฮืนเด้อเดี๋ยวเาจะเอางวมนีแล้วไปหลักขายพิการตัวนี้นอยปีนี้ตัวบักไหนหนาก็เป็นตะซังแกเหตปูตะปีมาตลาดน้ำแม่น่ะน้ำมูตาขอน่าตายแล้วไปมาอะไรมีตายแล้วมาตายน้าเนียนก้นดักเลยเปียกบเออเมื่อหลอกหมูกินหอก ว่าเย็นบ่แฮ่เออฮ่าๆเมื่อป้าสวัสดีนะทุกคนมันให้กินน้ําเด้อนึงนะเ7นั่ไดนี่เฮ็นมันสินิ่บมันให้กินน้ําเดอยากกินมันอันนี้แบสดวนขอบเห็นขอเห็นแต่มันสุก่สุกเออปลูกกับปลูกาหางปลูกปลูกแต่มันเอาอื่น นี่คือมกนี่คือมกขามเราพี่น้องที่เขาซื้อมาเมื่อวานก่อนย่าจะมากินกับเขาเนาะตอนนี้ยูข่าวแบบหิวนะย่าอธิบายมกขามจต่อใครเคยกินไหมแกมะขามใบได้แต่มกขามหวานมกขามสมใบไม่ได้ยู่บ้านมกขามปีนี้มันบดดกเลยทุกคนที่แต่มกขามสมมะขามหวานมันมานี่หมาหน่อยนี่นะเดี๋ยวาจะกินกับเขา หวานๆสมหอมๆมานะเดี๋ยวจีแบบบหดมันเขากันน้อนะทุกคนบบติดสั่งขันหนึ่งแห่งติดไม่ฮะมาไหนอยมื่อฮะจบไม่ฮะจะไหมไม่รัจะแม่้องเสาวี่เป็นอ่อนกรบบกสืบมากรบบกไปฝากกันลูกสาวมันอยู่กรุงเทพเป็นของเซาเวนจากพนเจ้าไปได้หรือบ่ ชื่อแบบโบราณลายเหมนมันเน่ามาเลยบอกกันเนจา้าวะศพรสีมาขายขายเลยเชื่อหวานหอมอ,อ,อย่างไงยังกินมาคามกับเขาก็แล้วยามห,วหิวไปนอกอยาไปทงนาก่อนทาคุดก็คุดเขียนทื่อเขาไปน้ำ แต่เขาก็มาคามวานแลยจ้ะทิมกระตากับเสียมแว้แ,วแลวกขขนน็ขึ้นกินชมชมกงามะขามซื้อเขาไปกินกํมะคามกินอิมแล้มาขุดแครปตอยว,นนวยันเสาร์อาทิตย์เดิไปรองเ <บะ S 2> ีลนยะหัวเห็นกินแกงไห่หแกงเห็นห่นแล้วแหละเห็นรก็ิ่มกระต๊อกหุ่เขาเลยจังสั้นจังสั้น ยังไม่หอยกินข้าวกันเด้เดี๋ยจะไปกินข้าวกันนะหน่อจะมากิดมีกับพ่อจาไปจับนี้พอกันไหมคิดนะจบไปแล้วน้อง